โจชูกิมิช ยูเซบิโอ ถอยมาต่ำเลยครับ แทงมาที่ด็อกบาร์ แฟรงค์ไลกาดแฟรงค์ไลกาดยิงไกลหรือเปล่าตักมาสวยจังหวะนี้เจดอนซานโชและดูยิงโอ้โห
โอ้ โอ้โฮ ลูกนี้สวยมาก
ประตูนี้นี่ครีเอทีฟในการเล่นนี่สุดๆเลยครับ
ใช่ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม FIFA online สี่ และเพิ่งจบกันไปสดๆร้อนๆเลยนะฮะสำหรับการแข่งขัน EACC AUTUMN 2020 วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับสำหรับคนที่ขอแผนไว้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณขุนแทนด้วยนะครับที่ให้แท็กติกมารีวิวในวันนี้ และแผนเก่งของขุนแทนเลยก็คือ สี่ สอง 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 ที่เก็บแต้มได้โหดมากคนเดียวคว้าไป สิบสอง แต้ม อ่ะทีนี้ก็ไปดูแผน สี่ สอง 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 กันเลยดีกว่าสำหรับแผน สี่ สอง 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 ตัวแบกของแผนนี้เลยก็คือ ยูเซบิโอ นะครับที่ขุนแทนใช้รู้สึกว่าโหดจัดๆสมแล้วที่เป็นตัวดาร์ฟอันดับหนึ่งของทีมไอเดียดีต้องบอกได้เลยว่าโอ้โห ยูเซบิโอ นี่แบกเอามากๆถ้าไม่เชื่อผมก็ดูค่าพลังเลยโอ้โหแดงเถือกเลย ต่อไปก็ไปดูในส่วนของแท็กติกนักเตะกันดีกว่าสำหรับหน้าคู่ทั้งสองก็ให้ปรับเป็น เอ อาร์ หนึ่ง ไว้คอยเน้นแทงทะลุช่องแล้วก็ปรับเป็น ดี พี หนึ่ง ไว้คอยกดดันแนวรับกดดันการส่งบอลของคู่แข่งด้วย ส่วน Work Rate ก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับขึ้นสามลงหนึ่ง ส่วนกองกลางตัวรับก็ปรับเป็น เอ อาร์ หนึ่ง ทั้งคู่เลยไม่ต้องให้มันดันสูงเวลาเราบุก และแน่นอนว่าแบ็คทั้งสองข้างก็เป็น เอ อาร์ สอง ส่วน Work Rate ก็ตามนี้เลยครับสำหรับแบ็คก็ขึ้นหนึ่งลงสามในส่วนของ Tactic Team ก็ตามนี้ได้เลยความเร็วเกมที่ เจ็ดสิบ ส่งบอล ห้าสิบ ส่วนการยืนตำแหน่งทั้งสองอันก็ปรับเป็นตามแผน ในด้านเกมลุกส่งบอล เจ็ดสิบ เปิดบอล เจ็ดสิบ การเข้าทำก็ ห้าสิบ ส่วนด้านการป้องกันการกดดันที่ สิบ การประกบตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า แล้วบีบพื้นที่เน้น balance ห้าสิบ และนี่ก็คือแผนของขุนแทนที่ใช้ในการแข่งขัน EACC AUTUMN 2020 ที่ผ่านมาสำหรับแผนของขุนแทนผมก็เอาไปลองดูก็เล่นสนุกอยู่นะ ต่อบอลก็สนุกดีแล้วก็นักเตะวิ่งหาช่องกันดีมาก ใครที่กำลังมองหาแผนผมว่าลองเอาแผนนี้ไปใช้ในแรงดูก่อนก็ได้นะ ผมว่าต่อบอลกันสนุกดีแล้วก็แทงทะลุช่องมันด้วย เท่าที่ได้เอาไปลองแผนผมว่ามันก็มีมิติเกมลุกดีนะ เพราะว่าเล่นได้ทั้งแทงทะลุช่องแล้วก็เปิดโหม่งทีนี้ก็มาดูในเวอร์ชั่นใช้งานจริงกันบ้าง ตัวแผนก็เล่นได้ทั้งช้าสลับเร็วนะ นักเตะก็วิ่งหาช่องกันดีทำให้มีช่องในการจ่ายไม่ค่อยตันเท่าไหร่สำหรับแผนของขุนแทนเล่นสนุกมือดีนะแผนนี้ เวลาที่เซตเกมแดนกลางก็คอยสังเกตนักเตะของเราว่ามีตัวไหนที่วิ่งทำทางไปแล้วบ้าง ก็คอยหาโอกาสแทงหรือไม่ก็ลองยกบอลดู บางจังหวะก็ไม่มีอะไรเลย ยิงตรงส่งไปก็ยังได้ซ้ำ หลายๆครั้งเนี่ยผมว่าได้แทงทะลุช่องกับแผนนี้บ่อยมากนะ ยิ่งถ้าในทีมมีนักเตะที่วิ่งเร็วเอามากๆเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความโกงเข้าไปอีก และจังหวะนี้หลุดมาแล้วยิงไม่เข้าซ้ำไม่เข้าอีก อีกทีนึงโอ้กว่าจะเข้า พวกการแทงทะลุช่องแล้วก็ยกบอลผมว่าแผนนี้ทำได้ง่ายนะ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ แผนนี้ผมว่าแทงทะลุช่องสนุกมาก แผนนี้เปิดโหม่งก็ทำได้ดีนะ หลายๆครั้งเนี่ยก็ได้ประตูจากการเปิดโหม่งบ่อยเหมือนกัน ก็นี่แหละครับผมสำหรับแผนของคุณแทนที่ใช้ในการแข่งขัน EACC AUTUMN ที่ผ่านมา แต่ยังไงก็ตามถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมช่อง SKJames99 ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ